เราก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆบางแบบเราก็จะแอบใส่ผักลงไปในทุกเมนูอย่างบัวลอยเราก็จะเอาแครอทเอาผักโขมใส่ลงไปหรือว่าเฟรนช์ฟรายเราก็ทำเป็นเป็นเฟรนช์ฟรายผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้านเล่าเรื่องอร่อย
สวัสดีค่ะโบค่ะพานินีเบญจอังกูลเป็นเจ้าของร้านยอยักษ์กินผักค่ะปีนี้เปิดแล้วมาเป็นปีที่ห้าค่ะ ส่วนตัวเป็นคนชอบทำอาหารนะคะก็แบบมีความสุขที่คนได้ทานอาหารของเราอะค่ะแล้วก็ถ้าสมมติอาหารของเราอะมีประโยชน์ต่อผู้บริโภคลูกค้าที่เข้ามาค่ะก็จะยิ่งมีความสุขเข้าไปอีกเราก็เลยเลือกที่จะแบบเสิร์ฟผักผลไม้ในร้านของเราซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ ร้านนี้ก็ตามชื่อนะคะว่ายอยักษ์กินผักเราก็จะมีพวกผักผลไม้เป็นส่วนสำคัญส่วนประกอบของทุกๆจานในอาหารของร้านเราก็ตอนนี้เรามีบริการทั้งสไตล์ไทยทั้งฟิวชั่นแล้วก็หลากหลายสำหรับทุกคนในครอบครัวเลยค่ะสำหรับเด็กๆก็มีสำหรับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายก็จะมีหลากหลายให้ลองเลือกเลือกชมเลือกชิมกันค่ะ ก็คนก็จะคิดว่ายักษ์ชอบกินคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมยักษ์เขียวแบบยักษ์เขียวอาจจะกินผักจนตัวเขียวแล้วถ้าเราลองสังเกตดีๆตามวัดตามอะไรอย่างเงี้ยท่านก็จะปกปักรักษาดูแลศาสนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยจับคู่แบบพี่ยักษ์กับผักที่มองเป็นตัวร้ายแต่จริงๆท่านเป็นคนดีแล้วก็ผักก็มีประโยชน์แก่ร่างกายด้วยค่ะ ก็เราเราก็แบบว่าแอบอ่าน feedback ของแบบว่าใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยเวลาเขา tag เพื่อนเพื่อนเขาจะแบบอีไม่กินผักอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากมาร้านนี้เวลาเขาชวนกันเราก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆบางแบบเราก็จะแอบใส่ผักลงไปในทุกเมนูอย่างบัวลอยเราก็จะเอาแครอทเอาผักโขมใส่ลงไปหรือว่าเฟรนช์ฟรายเราก็ทำเป็นเป็นเฟรนช์ฟรายผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีกลุ่มเกษตรกรพี่ๆที่รวมกลุ่มกันอยู่แล้วอะค่ะเขาก็จะแบบนำเสนอเดือนนี้มีอะไรเราก็มาคุยกันว่าเดือนนี้เราจะออกเมนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อก็ใช้ค่อนข้างจะจะเยอะ ทั้งผักสลัดผักไทยดอกขจรดอกสโหน่แล้วก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนหรือจะเป็นผลไม้ก็จะแบบถ้าหน้ายำมังคุดก็จะยำมังคุดขายดีหรือจะมีหน้ามะม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราพยายาม ดูว่าช่วงนี้ตลาดจะมีอะไรออกมาแล้วเราก็จะทำงานร่วมกันว่าจริงๆเราก็อยากสนับสนุนของดีของไทยแล้วก็ชาวเกษตรกรที่เขาผลิตของดีๆมาบางทีมันล้นตลาดบ้างหรืออะไรเราก็จะพยายามผลักดันให้มากที่สุดอะค่ะ แน่นอนว่าที่ที่ขายดีของร้านนะคะจะมีเมี่ยงปลากระพงเส้นหมี่ข้าวกล้องนะคะอีกตัวหนึ่งที่ขายดีก็จะเป็นสเต็กปลากระพงสำหรับปลากระพงเมี่ยงจะเป็นตัวใหญ่แต่สเต็กจะเป็นจานเดี่ยวแล้วก็ก็มีสปาเกตตี้หลากหลายนะคะ อยู่ที่สุขุมวิทห้าสิบนะคะแล้วก็มีสาขาวังหลังริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สามทุ่มครึ่งค่ะ วันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้เพสโต้ค่ะจะเป็นอาหารฟิวชั่นของเราจะเป็นเราเราเรียกว่าสปาเกตตี้ทศกัณฐ์ลงครัวค่ะเพสโต้เราก็จะทำใบจากใบโหระพาแล้วก็พริกกระเทียมค่ะเอามาผัดให้เป็นสไตล์ไทยๆทานง่าย
เริ่มต้นนะครับนำแป้งสาลีครับผสมกับผักโขมนะครับมารีดให้เป็นแผ่นครับจากนั้นก็ตัดเป็นเส้นนะครับนำลงต้มหนึ่งนาทีครับแล้วก็พักเอาไว้แล้วก็นำปลาแซลมอนไปย่างในกระทะกับน้ำมันมะกอกนะครับให้พอสุกนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะนำเข้าสู่การผัดโดยการผัดหอมใหญ่ครับกับน้ำมันมะกอกผัดจนหอมใหญ่สุกนะครับแล้วก็ใส่น้ำสต๊อกลงไปตามด้วยพาร์เมซานชีสครับแล้วก็ใส่เส้นสปาเกตตี้ที่ลวกเอาไว้คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ใส่ซอสเพสโต้ลงไปผัดครับผัดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งตักใส่จานครับเสิร์ฟคู่กับปลาแซลมอนที่ย่างเอาไว้เพียงเท่านี้ก็จะได้เมนูสปาเกตตี้ซอสเพสโต้ปลาแซลมอนจากร้านยอยักษ์กินผักครับ
เป็นไงครับคุณผู้ชมฟังเจ้าของร้านเล่าเรื่องร้านนี้ให้ฟังนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าร้านเนี่ยไม่ใช่ร้านแบบวีแกนอาหารสุขภาพจ๋าไม่ใช่นะคุณผู้ชมคือร้านเขาเนี่ยจะมี ผักเยอะมากแล้วก็พยายามผสมนะฮะวัตถุดิบที่เป็นผักเนี่ยลงไปในการปรุงอาหารต่างๆเช่นเป็นเส้นนะฮะแป้งอะไรต่างๆเนี่ยให้เรากินโดยไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นใครที่แบบว่าอยากกินผักแล้วกินยากมาร้านนี้ได้ก่อนอื่นผมขอมอบผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันนะครับรสเข้มเต็มเครื่องเทศให้ทางร้านเอาไว้ใช้หนึ่งชุดนะครับแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์ซอสมะขามเปียกสำหรับปรุงอาหารตาปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาตินะครับมาชิมกันก่อนเลยนี่วันนี้ดูช้อนกลางผมเป็นไง ครบเลยเราเป็นรายการที่ใช้ช้อนกลางนะคุณผู้ชมนะ นี่อันนี้จะเป็นเส้นนะครับเขาจะนำผักขมเนี่ยนะไปผสมลงไปแล้วก็ซอสเพสโต้ก็ทำเองด้วยนะครับ เรามาชิมกันดีกว่านะครับแล้วก็มีตัวปลาแซลมอนด้วยนี่ โอ้โห น่ารับประทานมาก เนี่ยอย่างเงี้ยตัวเส้นพาสต้าหรือเส้นสปาเกตตี้ต่างๆในร้านเนี่ยเขาก็จะแอบใส่ผักลงไปโดยที่คุณผู้ชมสามารถกินแล้วไม่รู้ตัวเลยนะเออไม่รู้ตัวแล้วมีผักเพราะฉะนั้นใครมีเพื่อนที่ไม่กินผักลองพาแวะมาได้ดูซอสมาหอมดีนะครับซอสเพสโต้แล้วก็มีตัวแซลมอนด้วยนี่นี่นี่ อืม ดีเลยคุณผู้ชมกินง่ายมีผักเยอะ ดีต่อร่างกายด้วย ก็อย่างที่บอกอ่ะ ไม่ใช่ร้านผักจ๋านะมีอย่างอื่นด้วยนี่ ตัวนี้ ดูมีน้ำจิ้มสามแบบเลยเอาแบบแรกก่อน แต่น่าจะเค็มนำหน่อยนะจี๊ดจ๊าดมาก จี๊ดจ๊าดมากแบบที่สอง อาจจะเป็นแนวน้ำยำ แบบแรกน่าจะเป็นแนวซีฟู้ดนะอันนี้น่าจะเป็นแนวน้ำยำ อืม น้ำจิ้มมีสามรสนะคุณผู้ชม ก็จะแตกต่างกันนะคุณผู้ชมจะออกแนวแรกน่าจะเป็นซีฟู้ดหน่อยๆใช่ไหมฮะ แล้วก็เป็นน้ำยำเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าทุกตัวจะมีรสชาติเค็มนำนิดนึงนะ แกงปูคุณผู้ชม นะ เขามีอย่างอื่นเยอะไม่ได้มีแต่ผักนะขนมจีนหน่อย แกงปูใบชะพู ปูเป็นก้อนเลยนะครับ ทุกอันในเจ้าของร้านเขาจะแอบใส่ผักลงไปหมดนะคุณผู้ชม หืมดีเลยนะกินดีอ่ะผักเพียบเลยคุณผู้ชมผักเยอะมากเจ้าของร้านก็บอกแม้กระทั่งเฟรนช์ฟรายในร้านเนี่ยนะเขายังไม่ใช้เป็นนี่เลยเป็นแป้งไปเลยก็จะมีแบบ ตัวแบบผักสามชนิดปนกันเป็นเฟรนช์ฟรายมาเลยนะคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นสเต็กปลากระพงนะ โอ้โหแล้วจะให้อร่อยเนี่ยมันต้องมีแบบพวกเนี่ย เห็นไหม ใครที่ชอบผักนี่มาร้านนี้นี่สวรรค์เลยนะ ส่วนคนที่ไม่กินผักควรจะพาเพื่อนที่ไม่กินผักมาด้วยเขาเรียกว่าคนที่กินผักควรจะพาเพื่อนที่ไม่กินผักมาด้วยเขาก็จะได้กินโดยแบบไม่รู้ตัว อืม ผมไม่รู้จะบอกคุณผู้ชมว่าไงลองเปลี่ยน feel ในการกินแบบปิ้งย่างชาบูอะไรเนาะมาเป็นแนวนี้ก็ดีเหมือนกันนะตำหลวงพระบางเนี่ยต้องเป็นเส้นใหญ่ๆคุณผู้ชมต้องเป็นแบบว่ามะละกอฝานเส้นใหญ่ๆ อันนี้ก็จะรสชาติแบบนัวๆผู้ดีผู้ดี soft ๆหน่อยตัวเนี้ยมันจะเหมือนไอ้นี่ไงข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งอ่ะ ผมก็เลยชอบเรียกว่าแตงโมแตงโมหน้าปลาแห้ง ตัวนี้โบราณเลยหากินยากพอโรยไปกับแตงโมแล้วโอ้โหดีเลย คุณผู้ชมที่ชอบกินข้าวเหนียวหน้าปลาเนาะลองดูมันเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อเลยแวะมาเถอะครับสุขภาพดีอร่อยด้วยจำชื่อร้านไว้นะยอยักษ์กินผัก
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศปรุงรสแท้ต้องปรุงรสไทยหลากหลายผลิตภัณฑ์ครบครันทุกรสชาติ เป็นน้ำจิ้มหมักเนื้อสัตว์ทำกับข้าวได้เจด้วยซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวหาซื้อได้ที่ฟู้ดแลนด์ทุกสาขาสั่งได้ทาง Shopee และ Lazada หรือ add ไลน์